จากอาตมาภาพ พระครูอาทรวิสุทธิคุณหรือบุญตันปริสุทธโธ เจ้าอาวาสวัดหนองตองตำบลหนองตองและเจ้าคณะอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ มาปะกันเป็นประจำ เป็นเวลาประมาณสามสิบนาทีโดยประมาณ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาขอบใจ ต่อญาติต่อโยม ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรายการนี้ มาด้วยดีตลอดขอบใจนักๆขอบใจหลายๆ ก่อนที่จะได้อู้จาพบปะอย่างกันต่อไปนั้นเอามาไหว้พระสวดมนต์ ถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภากร ญาติโยมพร้อมนะ ไหว้พระ พร้อมพร้อมกันไป อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโต อนุตตรโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ ยันตุนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสะโท ปาปะกะโหตุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสะโท ปาปะกะโหตุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโพสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโหตุสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ วิปัสสิสะนะมัตโถ จักขุมันตัสสะสิริมัตโต สิกขิสปินะมัตโถ สัพพพุทธานุกัมปิโน เวสพุสสะนะมัตโถ นะหาตกัสสะตปัสสิโน นะมัตถุกะกุสันตัสสะ มาระเสนะปมัตติโน โกนากัมมนัสสะนะมัตโถ พระมนัสสะบุสีมัตโถ กัสสปัสสะนะมัตโถ วิปมุตตัสสะสัพพติ อังคีรสสะนะมัตโถ สักยะพุทธัสสะสิริมัตโต โยอิมังธัมมเทเสสิสปัตตุขาปนุตนัง เยจะปินิพุตาโลเก ยะถาพุทธังวิปัสสิสุง เตชนะอภิสุนา มหันตาเวตสารธา วิชาจรหิตังเทวมนุสานัง ยังนมัสสันติโคตมัง วิชาจรณะสัมปันนัง มหันตังวิตสารทัง วิชาจรณะสัมปันนัง พุทธังวันทามะโคตมันติ ยะโตอังภะคินิอริยยะชาติยาชาโต นาปิชานามิสันจิตจะปนังชีวิตาวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกัปปัสสะ โพชังโคสติสังขโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสติ โพชังคาจตถาปะเร สมาตุเปกขโพชังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมัทคตา ภาวิตาภาหุลิกตา สังวัตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนะโท โมคคลานันจะกัสสปัง กิลเนตุกิเตติสวา โพชังเคสตเทสญิ เตจะตังอภินันติตวา โรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิ เกลัญเยนะปิปิริโต จุนตเถเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาบุทธาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา ปะหินาเตจะอาพาธา ตินนัมปิมเหสินัง มัคคาอัตตกิเลสาวะ ปัตตานุปติธัมมตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทาภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต ด้วยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยจิตอันตั้งมั่นอาตมภาพ ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอให้พระองค์ได้ทรงหายจากอาการพระประชวร ขอพระองค์มีสุขภาพพลามัยอันแข็งแรง มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้หนึ่งร้อยยี่สิบพระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร เอ่อกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือน ระวังเรื่องลมเรื่องฝนระยะนี้เริ่มมาละ แต่นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน วัดหนองตองบ่มีรายงานฝนตกแม้แต่เม็ดเดียว อากาศกลางวันตะวานี้ฮ้อนมาละเนอะฮ้อนมาละ <laughs> อุณหภูมิก็พุ่งขึ้นไปในสามสิบหก แต่ปัจจุบันนี้ ในห้องที่บรรยายนี่ อุณหภูมิสิบหกองศา ตั้งแต่เช้าตะวามาจนถึงปัจจุบัน ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอขอบใจตาแม่แสงล่า กับลูกอ่อนอนง ป้าบัวคำ ที่ได้นำวัตถุปัจจัยไทยธรรมโภชนะอาหาร ได้ไปถวายเป็นทานเพื่อตั้งใจ ทานไปหาคุณพ่อชวน ดาวเรือง ขออนุโมทนาเป็นอย่างมาก โยมอยู่ที่ บ้านจังเคียนอำเภอเมืองเชียงใหม่ ขอขอบใจต่อแม่จันฟอง กันดาสาวกับลูกเต้า พาลูกเต้ามาทำบุญถวาย ขอบใจนักๆขอบใจละลาย เปิ้นก็เป็นแฟนรายการธรรมะเหมือนกันหมด นุโมทนา ต่อญาติต่อโยม บ้าน ที่อยู่ พนังน้ำปิง ในเขตตำบลหนองตองเนี่ย ก็ได้มากระทำบุญ อันนี้มาถวายกันเข้า ถวายหลายสิ่งหลายอย่างต้องขออนุโมทนา ต่อลูกทั้งสองคน และหลายท่านหลายคนที่มาถวายนั้น ก็ต้องขอขอบใจเป็นอย่างมาก แต่ว่านี้ฉันเข้าเรียบร้อยแล้ว ก็ไปงานขาวดำ ที่บ้านจังคำหลวง ของคุณยุพิน ซึ่งถิ่นฐานเดิมเป็นคนในบ้านหนองบัวตำบลหนองตอง ก็จากไปด้วยโรคมะเร็ง ก็เรียกว่าจนไปถึงปัจจา มีภาพหนึ่งที่ประทับใจนั่นคืออสม เพราะคนที่ตายนั่นก็เป็นอสม อสมทำหน้าที่ทุกอย่าง ต้องเป็นจราจรกันจัดตี้ กำพวงหลีด ยืนเข้าแถวรอต้อนรับสรีระร่างกาย เพื่อนอสมที่จากไป เอามามองถึงความ สามัคคีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญญาติโยม สังคมมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันต้องหันหน้าเข้าหากัน พึ่งพระอาศัยซึ่งกันและกันบ่โดยบ่แบ่งชั้นบ่แบ่งวรรณะ แต่ว่านี้ อันอสมยืนตั้งแถวรอรับ เดี๋ยวก็ได้กระทำพิธีตามที่เคยปฏิบัติมา มีจะเป็นสองร้อยกว่าคน ส่วนมากก็จะเป็นโยมผู้หญิง ดูแข็งแกร่งมาก ก็มีทุกวัย ท่านทั้งหลาย นั่นคือความร่วมจิตร่วมใจสมัครสมานสามัคคีกัน และเป็นคนที่มีจิตอาสามากๆอสมทุกหมู่บ้าน เรานึกถึงอสมคราวที่อาตมาภาพ ทอดผ้าป่าหาจตุปัจจัยซื้อเครื่องมือการแพทย์ อำเภอหางดงก็อสมนี่ ได้เงินอยู่ห้าแสนกว่าบาท หลายครั้งที่อสมได้ร่วมจิตร่วมใจ ฉะนั้น ก็หันแล้วก็ดีอกดีใจ ญาติโยมเมื่อเผาเรียบร้อยอาตมาก็กลับ แต่ว่านี้ได้ไปที่ไหนมาค่ำมาคืนอยู่วัด ขอบใจที่นิมนต์ไป เผยแผ่ธรรม ก็เรียกว่าก็เป็นการอื้อกำลังอกกำลังใจ บางท่านอาจจะเกรงใจว่า หลวงพ่อนั้นสุขภาพ บ่ค่อยดีเป็นแก่ละ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น คนเฮานี่นะได้อยู่วัดบ่ได้ ว่าไผว่าคนบ้านคนวัด มันจะง่อม มันจะง่อม เอาพอบางวัดมีกระตุลุงตนเดียวเนี่ย พอบางใดก็เวิ้งว้าง ฉะนั้นคนเราจะต้องอยู่กับสังคม ได้อู้ได้จ๋าได้ทักได้ทายกัน แลกเปลี่ยนความรู้กัน มันจะทำให้จิตใจนั้นมีคุณค่าขึ้น ฉะนั้นถ้าอยู่คนเดียวในวัด ในบ้าน มันมักจะมีปัญหามักจะคิดไปเรื่อยๆ ฉะนั้นสาธุชนญาติโยม การที่เราได้ไปมาหาสู่กันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มีอย่างก็ได้อู้ได้จาปรึกษาหารือกัน ท่านทั้งหลายเป็นฆราวาส เป็นคนบ้าน จะมาก็เป็นคนวัด แบบว่าคนบ้านว่าคนวัด เราก็ต้องมีธรรมะประจำจิตประจำใจ อยู่วัดบ่มีธรรมะ ก็ไร้ค่า เป็นคนบ้านมีธรรมะ ก็หมดค่าเช่นเดียวกัน ฉะนั้นสังคมเราจะอยู่ด้วยกันได้สิ่งที่สำคัญธรรมาว่า ความซื่อสัตย์ต่อกัน เป็นสิ่งสำคัญที่สุด บ่มีนอกมีในมีเหลี่ยมมีอย่างเข้าหากัน ไม่ใช่คบกันหากันเนี่ยด้วยเล่ห์ด้วยเหลี่ยมต่างๆนานา อย่างนั้นมันจะไปบ่รอดจะมีความสุข ความซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายมันอยู่ด้วยกันนาน บ่โกหกบ่ตอแหลบ่ขี้จุบ่หลอกบ่ลวง ทำก็ว่าทำไม่ทำก็ว่าไม่ได้ทำมีก็บอกมีบ่มีก็ว่าบ่มี ยิ่งสังคมในครอบครัวถ้าสามีซื่อสัตย์ต่อภรรยา ภรรยาซื่อสัตย์ต่อสามีลูกเต้าซื่อสัตย์ต่อพ่อต่อแม่ ครอบครัวนั้นจะมีแต่ความอบอุ่น พระสงฆ์องค์เจ้ามีความซื่อสัตย์ต่อศรัทธาญาติโยม ญาติโยมก็สุขใจกินตานก็ม่วนอกม่วนใจ เพราะตัวเจ้าบ่ได้โกหกบ่ได้ตอแหล มีความซื่อสัตย์ต่อญาติต่อโยมญาติโยมก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเจ้า ฉะนั้นความซื่อสัตย์ในญาติโยม ตรงกินบ่หมดคดกินบ่นาน คนเราคบกันอยู่ที่น้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกัน ถ้าไปเจอคนคดคนโกงเนี่ยบ่มีความสัตย์ต่อกันเนี่ย มันก็อยู่ด้วยกันอันตราย ขนาดผัวเมียอยู่ด้วยกัน ก็จายังนอกใจไม่ยิงอยู่มันก็เป็นบ้านแตกสลายขาด แม่ยิงก็ใจซื่อสัตย์ต่อแต่แม่ยิงคด แต่ซื่อสัตย์ต่อสามียังมีหันมีนี่อยู่ มันก็อยู่ด้วยกันบ่มีความสุขก็จะเป็นบ้านแตกสลายขาด ลูกเต้าก็เป็นผมด้อยไปถอย แล้วคนบ่ซื่อสัตย์นี่พระอู้จาอย่างกับไผ่ที่ไหนพระกระทึมเขาเชื่อ ถ้าเป็นหูน้ำปืนนั่นนะ ไปเชื่อมันเนอะมันคิดจุนะ ตุ๊ตัวนี้ไปเชื่อมันเนอะอ่านมันเป็นตุ๊ก็คิดจุนะนะ ญาติโยมทั้งหลาย รักษาความซื่อความดีของตัวไว้ เหมือนเกลือรักษาความเค็ม แล้วอยู่ด้วยกันในหมู่มากนั้นมักจะเกิด อารมณ์หรือความคิดหันบ่ถูกกันขัดแย้งกัน ก็ต้องใจหลักธรรมะข่มจิตข่มใจไว้ อย่าไปให้มันเกิดอารมณ์รุนแรง รู้จักข่มไว้เหมือนเราขับรถไปเหนือใต้ตกออก รถคันหน้าก็มีตั้งหลังก็ตอยมาก็พยายามข่มไว้แตะเบรกไว้ ชะลอไว้